มาก็
10
16 15 16นะมั้ง
ใช่มันก็เหมือนความท้าทายหลายอย่าง แล้วก็ทุกอย่างมันต้องโฮไว้คนเดียวปกติจะมีแบบคนอื่นมีหนูอยู่ด้วยอะไรเงี้ยมันแบบว่าไม่ต้องแบบรู้สึกแบบ โฮเวทีไว้แล้วต้องควบคุมหรือว่า enjoy แต่ตอนนั้นเราก็ปล่อยจอยสนุกเลยครับผมก็ได้ประสบการณ์ใหม่เยอะมาก ใช่ จริงๆ อยากจะบอกทุกคนว่า CB โชว์จัดเพื่อแฟนๆ ทุกคนเลยครับผม ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อย
เก่งครับเก่ง
แต่ผมเป็นอีกหนึ่งเสียงนะที่ผมบอกว่าคุณทำได้นะ จากเมื่อกี้ก็คือทำได้เลยนะครับอ่ะโอเค เราไปคนต่อไปกันบ้างดีกว่า ต้องบอกเลยว่าเผาคืนบ้างเผาคืนบ้างนะฮะอ่ะต่อไปเป็นเน็ตครับรูปแรกขึ้นมา ยังไงครับรูปนี้
คือจะบอกว่าคืออันนี้มันเป็นงาน D&D Land นะครับผมจะบอกว่าคือเหมือนกับคือเราก็น่าจะหลาย ๆ คนยังไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนครับผมเรารู้สึกว่าคือเราซ้อมกันหนักแล้วก็เราใช้ชีวิตด้วยกันมาค่อนข้างหลายสัปดาห์ครับผมแล้วก็เรา
ครับ
เหมือนกับจะบอกว่าไงดีเหมือนกับทั้ง เขาเรียกอดทนแล้วก็เหมือนกับ
ครับ
ซ้อมให้มันออกมาให้ดีที่สุดเหมือนกับ นอนดึกตื่นเช้าเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับชมคอนเสิร์ตแรกของพวกเรา ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้คือเป็นรูปที่เหมือนกับคอนเสิร์ตก็คือจบแล้วก็เหมือนกับเราก็มานั่งรวมกันก็รู้สึกว่าแบบครั้งหนึ่งเราเหมือนกับเคยทำอะไรร่วมกันมาแล้วเหมือนกับแบบคือเวลาคนเรามันทำอะไรเหมือนกับลำบากมาด้วยกันนะครับมันไม่ใช่ลำบากนะแต่เหมือนกับพยายามแบบเต็มที่กับทุกอย่างเนี่ยครับมันก็รู้สึกว่า
ครับ
มันจะเป็นความทรงจำที่ดีแน่นอนครับผมก็เลยรู้สึกว่าอันนี้แหละครับผม
เป็นการผ่านอะไรมาด้วยกันประสบการณ์ดีๆ รูปที่หนึ่งผ่านไป เราไปต่อรูปที่สองครับมา อ๋อ อันนี้ ยังไงฮะรูปนี้เหมือนเจมส์อยากจะพูดอะไร
ใครชูชู ชูชูคนที่ยืนอยู่ข้างกรงปะ
ไม่ใช่เนี่ยคุณนะเข้าใจผิด คือเนจะบอกว่าอันเนี้ยคือตอนแรกเนทอาจจะรับคูเปอร์มาเลี้ยงใช่ไหมครับผมแล้วคือจริงๆอ่ะคืออันเนี้ยเนทเข้าใจว่าเป็นคูเปอร์แต่คือจริงๆเนทจะเลี้ยงคูเปอร์แต่ว่าด้วยความที่น้องอ่ะเขาเหมือนกับร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงก็เลยเลือกเป็นชูชูแทนแต่ทีนี้เหมือนกับคือเนทเพิ่งรู้มาเหมือนกับย้อนมาดูว่าไอ้ที่เนทอุ้มอยู่อ่ะคือชูชูครับผมก็เลยรู้สึกว่า สงสัยว่าน้องคงใหญ่อยู่นี้จริงๆอ่ะเพราะว่าคือรูปนี้เนทตั้งเป็นรูปแรกแต่เนทคิดว่าเป็นคูเปอร์แต่ทีนี้ เป็นชูชู ก็เลยรู้สึกว่าประทับใจตรงที่ว่าหรือว่าคือทุกอย่างมันแบบไอ้นี่กำหนดมาให้แล้วว่าแบบเนี่ยต้องเลี้ยงชูชูใช่ครับแล้วแมวเนี่ยคือแบบอ้อนมากเนี่ยเลยรู้สึกว่าอันนี้แหละมันเหมือนกับแบบต้องขอบคุณว่าปีนี้ทำให้เนเจอสิ่งดีๆเข้ามาครับผมใช่
คุณมีทาสแมวคนหนึ่ง
ใช่ครับภาพแมว
ขอขัดหน่อย
ครับผม
นึกขึ้นมาได้
ครับ
บางทีแบบว่าที่เน็ตไลฟ์ไงแล้วเราเข้าไปเห็นนะ ผมไม่ค่อยได้เห็นมุมนี้ของน้อง ไหนอ้อนแมวโชว์สิ
อ้าว
จำได้
คือมองเข้ามาใช่ไหม
ไม่คนเรามันต้องมีเสียงสองเสียงสามบ้าง คือแบบอันเนี้ย
แต่ไม่เคยเจอไง
ใช่
อันนี้นึงนิดนึงนิดนึง
ไม่ผมกลัวทำไปแล้วทุกคนจะตกหลุมรักผม
เฮ้ยอยู่ด้วยกันได้นี่วะ
แต่ว่าคือจริงๆผมทำได้แต่ว่ามันขาดแมวอะครับ
ผมว่าแล้ว
อ๋อนั่นพี่กำลังจะถามอยู่
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
ชิวๆแล้วคุณ
ไม่ได้เหรอ
ได้แต่พี่ตีน่ารักอยู่แล้ว
อยากจะเป็นแมวเธอ ไม่ได้
นะครับพี่ตี
ต้องมีแมวไหมต้องมีแมวไหมสรุป
เจมทำหน้าดิเมื่อกี้เห็นนะ
ดีนะที่พี่ซีรับแทนผมเมื่อกี้
มองคอนนะมองคอนนิดนึงนะอ่ะ
แมวยักษ์แมวยักษ์
อยากจะได้แมวไหมสักตัวหนึ่งตอนนี้
ก็ได้ครับแถวนี้ก็ได้ครับ
อ่ะ
แต่แมวตัวนี้อาจจะไม่เหมือนชูชูเพราะว่าเขาจะค่อนข้างหยิ่ง
ยอมเป็นแมวให้ไหม
จริงๆผม
จะได้จำลองเหตุการณ์ให้เห็นภาพ
เดี๋ยวเขาบางคนไม่เห็นภาพ
เดี๋ยวคราวนี้มองไม่เห็นเอ้ยเวลาอ้อนแมวอ้อนยังไง
ผมโดนรุมรังแก
เราเล่นนิดนิดหน่อยๆเอานะ
อ่ะนิดนึงนิดนึงนิดนึง อ่ะสมมติ
ไม่เดี๋ยว ใครเป็นแมวเจมส์หรือว่าพี่
ไม่จริงๆก็อยากให้เจมเป็นแมวเหมือนกันนะครับ
อ่ะ
ชัวร์นะ
แมวพี่อ้อนนะ
ไม่แมวแบบในแบบของเจมส์ไง
ไม่แต่เนี้ยเป็นชูชูให้ดีกว่าครับทุกคนจะได้เข้าใจ
อ่ะไหนลองเป็นแมวเวลาแมวอ้อนทำยังไง โอ้ยขี้อ้อนขนาดนี้เลยเหรอ
แมวอ้อน
ไปกินข้าวไปกินข้าวไปไปไป รอเล่น
ไม่แต่แมวอ้อนจริงครับเหมือนกับเดินตามห้องน้ำก็ไปทุกที่ครับ
อ๋อติดเราแล้วติดเราแล้ว
แล้วแมวพี่เนยคือชอบนวดมาก
อะไรนะฮะ
แมวคือแมวของพี่นี่แหละคือชอบนวดมากใช่
อ๋อชอบนวด
ใช่
อ๋อน่ารักน่ารักอย่างน่ารัก
น่ารักน่ารัก
ครับ
ทางนั้นเหมือนส่งสายตากันแล้วว่าไปคนอื่นได้หรือยัง
เนี่ยจะอยู่ข้างหลังก็อย่างนี้แหละครับ แบบเนี่ยก็จะ
นี่เอามาพูดตรงนี้เลยเหรอ
อย่าพูดอย่าพูดเยอะ
ระวังเข้าตัว ระวังเข้าตัวนะ
เล่นกับคู่เนี้ยอันตราย ดู teaser ยังอย่าเล่นกับอนนท์นะ
อันนั้นแค่น้ำจิ้มผมพูดเลย
ไม่ผมอ่ะอยากให้อานนท์แต่ของพี่ซีอ่ะคืออะไรอ่ะเห็นตลอด
นะ
ไม่พูดไม่ได้ขอเก็บไว้ก่อนนะครับ
อะไรอะ spoil เหรอ
ไม่ได้ spoil ไม่คือ
เรามาร่วมออกไปดีกว่าครับผม
ปกติอ่ะ ไม่ปกติแบบนิวเขาชอบบอกพี่ซีไงแบบ
อ๋อ
ยังไงก็ไม่ต่างกันหรอก ผมก็แบบ นี่พี่เจมส์ตลอด
หมั่นเคี้ยวไงหมั่นเคี้ยว
ตอนนี้เราต้องห้ามก่อนเราเป็นคนตก